มื้อนี้เฮาสิกินหยังยายจุ
เห็นอันน่ะไม่ใช่นงกินนั่นน่ะก้อยใส่อ่อนใส่ตับอันอยากกินลองเบิงเหลืออยู่บ่
ได้ยังอยู่
จัดมาเลยคันว่าจังสันนักๆเลย
โอ้โห
ตับสดสด
ก้อยใส่ใส่ตับอือหือวันนี้แนวแซ่บของยายโจกับยายนุ่งอีกแล้วก้อยใส่
เพิ่นมาว่าท่านมือก่อนยายน้องกินกับนายฮ้อยเพิ่น
อ่อนใส่ตับมื้อนี้ครับผม
ถามหา
จัดไปจัดให้เล่าโลด อ้าถูก
อุ้ยให้มันเข้ากันดีๆกัน อุ้ย สีไหมเนี่ย ยายน้องมักใส่อ่อน อืม แซ่บแซ่บ
โอเคแล้วมันวะ
จ้ะ
หอมมาหอมมา
สามเกลือ
เรียบร้อยแล้ว
เหนียวตุยตุยยังว่าพอเลย
มา จัดผ้าขาวมาโลด
ไป สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มามือนี่
มากินข้าวแลงนำกันอีกแล้วค่ะ
เพิ่นมีเวลาเด้เพิ่นบ่มีโอแต่ช่วงนี้บ่มีโอสงสัยสิได้เห็นกันทุกมื้ออยู่ล่ะ
อืม <laughs>
<coughs>
อืมกินผักก่อน
ยายจุ ยายจุเพิ่นเพิ่นบ้านเห็นยายน้องกินกับนายฮ้อย
นวลเลยนวลเลย
ก้อยใส่อ่อนเพิ่นขอแต่ยายน้องเลยจัดให้ไป
ก็เอาอันนี้เข้มข้นแล้วแม่นบ่บ่ได้เอาอัน
นี่แก้วดิ
เออเอามาได้ไหม
อ้าว
ถ้ามันไม่เข้มข้น จะจำซะอีก
อยู่แล้วยายน้องกะ มักกับพี่แล้ว <laughs> เอ
โอ้ยมีฮอตวาซาบิ้
ไปใส่อ่อน
อากาศเห็นวาซาบิ
อืม
โอ้ยบีบใส่ปากฉันซะ
หอม
ทำไมเก้าอี้ฉันเป็นเงินเนียนอย่างเงี้ย สั่งฉันเป็นเงินเนียน ฉันก็ที่นวลจะตับนี่แล้วก่อนนะ ชอบเข้มข้น
อืม
อืม อืมเอาใส่บ้างดู วัน เข้มข้น
ผักหนอกออร์แกนิกคุณ <coughs> แล้วปลูกยุ่งทาง ฟังแปลงผักงามงาม
ผักหนอกออร์แกนิก
อืม แห้งเลย
ไส้ก่อนอ่อนมันก็เป็นขมอำลำอยู่เนาะ
เสียบดีจ้ะ <laughs> อืม
แต่มันก็ฆ่าตับไม่ได้ มันต้องมาที่หนึ่งค่ะ หนูมันจะลงน้ำ อย่างเที่ยมันก็ได้มีเวลาตรงกันเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวฉันมา เพื่อนมากิน ดูตับน้ำกันเนี่ยใส่เครื่องอยู่แต่ว่าบ่ถึงใจไง โอ้โห จะได้ใส่บ่วงนะเนี่ย เขาถามหารถแล้วเนาะ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม ไส้ออกมาด้วยไส้
ใส่ไปใส่ไป ให้มันเข้มข้นไป ใช่
ตักได้บ้าง
ได้ ไม่ได้ก็เอามือยู่เขาแล้วหรอก
<laughs>
ก็ว่าหันเบิดหมกปันไปอีกเลย
ไอ้น้องก็กินของเนื้อหมักอยู่แล้วเยอะจุแล้วก็หมัก ของเราเนาะ
ผักนอกก็งามงามเดียวนั่นอยู่แล้วนะ
อ่ะ
เขาก็มุมก่อนหัน ที่อันนั้นบ่ได้
โอ้ บาแต่บาแต่สิบ่จิตจัด
แล้วเราว่าแล้วบักลูกโดดอ่ะ
<laughs>
ใส่คนๆเลย ใส่มัน มันใส่มันใส่
อืมแซ่บ
โอ้ยจุ่มนะ
มันนุ่มดีนะ
อืม
มันบ่ขมแห้งเหรอ
อืม
อืม
เด็ดออก กูสิเขียนเหนียวนั่นวะ
หมดเลย
ติดจิตตาซะ
เดี๋ยวจุ
จับใจจับใจ
อาหารเจ้า
นะ อืมเอาเจียมใช่
อืม ฟังใจ
อืมเริ่มจุดจัดแล้วบอกพี่กัน
ไปกินไปกินผักนี่ก็คุ้มค่าแล้ว ว่าได้กินแล้ววันนี้
ที่เพชรนี่กัดลูกโดดพี่พี่พี่ตับพี่เหลี่ยมมงมงนะเขี่ยมาค่ะ
ก้อยใส่อ่อน อืมอืม
เขี่ยมานะคะ เขี่ยเอาอย่างเดียวล่ะอืมเขาด้วยไส้ตัว
โอ้ย จุกกินเป็นแซ่บ
คนหิวนะ เด็ด หาเลย
โอ้โหโอ้โห
เด็ดสิคะ <laughs> ม่วนใส่มือจังสี่นะคะ ไปสิหมวน
ก็บ่คุยตับนี่ บ่คุยแก้วบ่เผ็ด
แบบ เข้มข้น มันขมอำลำคักกว่าเก่า
อืม
ก็อยากใส่เข่าเนาะ
เอ้ยจัดไปจัดไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
คันมื้อใดเจ้าเฮ็ดโอแล้วเจ้าสิบ่ได้กินนำข่อย
โอ้โห
<laughs> อ่า แซ่บ
ได้เป็นแต่แซ่บ เขี่ยมาเขี่ยมา
จัดไป
อืม เอาเนี่ยเราต้องเอา เอาเคลียร์อยู่แล้วแหละเนาะ ว่ะ อืม
มื้อนี้สามสิบกีบหมดเกลี้ยงตับเลย
ได้แต่ใส่อย่างเดียว
อืม
มาเดี๋ยวเห็นอันเหลี่ยมเหลี่ยมอยู่ไก่ เขี่ยมาอย่างเดียว <laughs> ทั้งทั้งที่ว่าเดี๋ยวก็ได้กินก็สั่งเขี่ยมาอย่างเดียว
อืมหงาย
ทั้งเผ็ด
หงายซ่อน
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
หงายซ่อน
โคตรแท้ ไหนที่เผ็ดไหนที่กิน เอา
จะกิน
ไหนละ
นี่หลายเลย
บอกว่าอันใหญ่เพิด เออ เกินไปมันยังไม่ได้นะ อืม วาซาบิเด้อ
หินดีคัก
เออ ตาย่อย
น้ำตาเนี่ยกระแสบคือเก่า
อืม
โอ้ยกินข้าวกับยาจุ พะเนี่ยนั่นมาแซ่บเฮากินสั่งกับเบื่อกินเสือกับบ่อิ่มดิ มันแซ่บเนาะ
แกะโบ้มึงเด้อ ลักษณะอีกอะ
อืม
อืม โอ้โห
เอาบ่เดี๋ยวได้
ไป
อืม
ขมไหมอ่ะ
อืม
เดียวกันปะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ให้นี่ไปก่อน
เอาบ่เยี่ยมบ่ อืม ตัวนี้หอมดีเลย
ค่ะ อืมข้างในมันอ่อน มันแร่เฉย
อืม
ๆ อืม ต้องเอวตัก ทำซาเสือนะ เดี๋ยวออกก่อน
ยิ่งยำมันยิ่งหอมดีจ้ะ
อืม
อืม
คนมักตับ ตับคนมักตับ เอานี้ออกไป
เลยสิอิ่มแล้วก็เสิร์ฟยาย จุตัวตัว อ้าว ไป เหลือสุดท้ายแย่งกันกับยายจุนี่นะ
เออฉันเอาอันนี้ ไม่ได้เยอะนะ อืม
เออแจ๋วเลย เอาละเอาละ ว่าธรรมดาเลยต้องกินของมันฝาเลยเนี่ย
อ่าหิวใช่ไหม ฉันก็หิว
ของฉันเรียบร้อยแล้ว ของยายจุเหลืออยู่น้อยหนึ่ง
เอาลูกโดดอีกก่อนนะเริ่มหายเผ็ดละ เริ่มจะ เริ่มสิอิ่มแล้วไข่พี่น้องเอ้ย
กินเตือน ขาดหนึ่ง บ่ธรรมดากิน ก้อยมะถาดกับยายจุสองคน แซ่บบ่
แบบ
อืมแซ่บหลายก็คือเก่าละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาได้เลยจ้ะเด้อมื้อนี้ยายนงกับยายจุ แซ่บคักขอตัวลาก่อนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า